อย่างนั้นลักษณะนั้นพี่เวลายิงโน้มโน้มหน้านิดนึง
คือถูกแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ไปทางไหนอะ
เกือบเกือบออกขวาหน่อยนึงเมื่อกี้เนี่ย
พี่จับศูนย์จับศูนย์ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม ดูเหมือนอ๋อเล็งตาซ้ายอะพี่ ด้าน พี่เพิ่งจะเพิ่งหันไปเพิ่งหันมา
ด้านเหรอ
นี่มันยืดนานแล้ว แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่มันยัง
หรือว่าผม เลื่อนผิดเปล่า
อีกก็อีกทีต้องซ้ำ ต้องซ้ำมัน
โอ้ โอ้โหฝีมือขนาดนี้นะครับลูกด้านเลยครับคิดดูว่าแรงขนาดไหน
มันมีพระ
<laughs>
ออกแล้ว ออกแตกเลย
เฮ้ยทิ้งไปไหมอ่ะเดี๋ยวปลากินยิ่งยุ่งเลย
แตกไปอ่ะ แบบนี้มันจะทำให้ลูกโม่เราแย่ด้วย เขาดีจริง
บอกใหม่บอกใหม่ไม่เก็บเลย
ๆของเขาดีจริง เดี๋ยวดูพี่เรา
ตามครับ เจ็บหู
ตกไกลไกลลากไปเรื่อยๆให้มันดังให้มันลั่นเองพี่ลากไปเรื่อยๆมันลั่นเอง เราไม่เราไม่ต้องไปขืนมัน
มันสั่นแล้วพี่ โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องไปขืนมัน
โอ้โห
มันลั่นเองถ้าเราขืนมันลงดิน
โอ้โห
ไม่ไม่ธรรมดา ดีเนาะ ก็ไม่ได้ มากมาย
ตัวนี้มันจะติดนะเพราะลูกมันเป็น
นี่คือลูกตัวนี้คือตังสุดแล้วใช่ไหม